ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ในรายวิชาภาษาไทยของครูปุ๊กนะคะ ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของภาษาต่างประเทศที่มีในภาษาไทยนะคะ หรือว่าคำยืมนะคะที่เรายืมมาจากภาษาต่างประเทศที่นำมาใช้ในภาษาไทยนั่นเองนะคะ ค่ะแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนเรื่องของภาษาต่างประเทศนะคะ วันนี้ครูจะพานักเรียนนะคะ มาทบทวนในเรื่องของคำไทยแท้ก่อนเนาะ ค่ะเพราะว่านักเรียนที่เรียนออนไซต์ที่โรงเรียนนะคะ วันนั้นที่เราเรียนกันนะคะ ยังไม่เข้าใจนะคะ ดังนั้นวันนี้ครูจะถือว่าเป็นการทบทวนความรู้นะคะสำหรับนักเรียนที่เรียนออนไซต์เมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ แล้วก็นักเรียนที่เรียนออนไลน์นะคะ ที่ครูมอบหมายงานไปนะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาทำการทบทวนนะคะ ในเรื่องของคำไทยแท้ด้วยกันนะคะค่ะแล้ววันนี้ครูก็จะมีคลิปวิดีโอนะคะ อธิบายในเรื่องของคำไทยแท้นะคะ ให้กับนักเรียนได้ศึกษานะคะ หลังจากนักเรียนศึกษาแล้วนะคะ ครูก็จะมีมอบหมายงานนะคะ ก็คืองานเดิมของเรานะคะ แต่ว่าให้นักเรียนได้ทบทวน แล้วก็เช็คความถูกต้องของงานนั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้ให้นักเรียนไปดูคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้ก็มากันในเรื่องของคำไทยแท้เนาะ ซึ่งคำไทยแท้เนี่ยก็เป็นคำที่เป็นคำของประเทศไทยเรารากศัพท์เดิมเนี่ยเป็นคำของคนไทยเรา ทำไมต้องเรียนคำไทยแท้ นั่นก็เพราะว่าเราเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากภาษาต่างประเทศมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาเขมร ภาษาชวามลายูนะคะ หรือแม้แต่ภาษาโปรตุเกสและภาษาอื่นๆอีกมากมายค่ะ ดังนั้นนะคะเราจึงต้องจำแนกให้ได้ว่าคำไหนนะเป็นคำไทยของเราหรือว่าคำไหนนะที่เราไปขอยืมเขามาใช้นะคะ ซึ่งการนำคำภาษาต่างประเทศมาใช้เนี่ยเราก็ได้รับอิทธิพลมาจากศาสนา ปรัชญา ศิลปวิทยาการ การติดต่อค้าขาย หรือแม้แต่การอพยพของคนต่างถิ่นนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้ศึกษาเรื่องคำไทยแท้แล้วเนี่ย มันก็จะง่ายต่อการที่เราจะไปเรียนเรื่องคำยืมภาษาต่างประเทศกันต่อนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องทราบกันก่อนว่าหลักสังเกตของคำไทยแท้เนี่ยมีด้วยกันมากมายหลายประการนะคะ ซึ่งก็ครูก็สรุปมาให้เราง่ายๆ ทั้งหมด 8 ข้อด้วยกันนะคะ เราก็จะมาลองศึกษาทีละข้อไปพร้อมๆกันค่ะ หลักสังเกตข้อที่1นะคะ คำไทยแท้มักจะเป็นพยางค์เดียวโดดๆนะคะ หรือที่เราเคยได้ยินกันว่าเป็นคำโดดนะคะ คำโดดคือคำพยางค์เดียว เช่นคำว่าพ่อแม่ พี่ น้อง ปู่ ย่า ตายายนะคะ คำพวกนี้เราเรียกว่าคำพยางค์เดียวหรือคำโดดค่ะ ซึ่งคำโดดที่เราเอามาใช้เป็นคำไทยเนี่ยจะต้อง สะกดด้วยมาตราตัวสะกดตรงตามมาตราทั้ง8แม่นะคะ มาตราตัวสะกดทั้ง8มาตราเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน 8 มาตรานี้นะคะก็ มีกบฏกับนมยวง คุ้นๆไหมคะ กบฏกับนมยวงเนี่ยเราจะใช้กันในเรื่องของคำเป็นคำตายเนาะ กบฏก็เป็นคำตาย นมยวงก็เป็นคำเป็นค่ะ กบฏกับนมยวงใช้ยังไงในกรณีของคำพยางค์เดียวหรือว่าคำโดด เช่นกอไก่นะคะกอไก่คำที่สะกดด้วยกอไก่ก็เช่นคำว่า หาก หรือบอใบไม้ กบ ดอเด็ก โดด นอหนู กิน มอม้า ยาม ยอยักษ์ สวย วอแหวน ขาว แล้วก็งองู วาง แบบนี้นะคะ คำพวกนี้เราเรียกว่าคำที่สะกดตรงตามมาตราตัวสะกด แม่ของแม่กกคือกอไก่ เราก็ใช้กอไก่ บอใบไม้เราก็ใช้บอใบไม้ ดอเด็กก็ใช้ดอเด็ก นอหนูก็ใช้นอหนู มอม้าก็ใช้มอม้า และยอยักษ์ก็ใช้ยอยักษ์ วอแหวนก็ใช้วอแหวน งองูก็ใช้งองูค่ะ เราเรียกว่าคำที่สะกดตรงตามมาตราตัวสะกด คำไทยแท้จะเป็นคำไทยแท้ได้จะต้องสะกดด้วยมาตราตัวสะกดทั้ง8มาตรานี้จะไม่สามารถใช้รูปพยัญชนะอื่นมาเป็นเสียงตัวสะกดได้ เช่น คำว่า ภาพ คำว่า ภาพ พอสำเภาสระอา พอพานนะคะ พอพานทำหน้าที่เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบนะคะ แบบนี้เราไม่เรียกว่าคำที่สะกดตรงตามมาตราตัวสะกดนะคะ หรือคำว่า กฎ กฎที่สะกดด้วยตัวดอชดานะคะ กฎนี้ อยู่ในมาตราแม่กฎนะคะ ถ้าเป็นกฎที่เป็นคำไทยแท้เราจะต้องใช้ว่ากอโอดอกฎเนาะ พอกฎที่ใช้ตัวดอชดาสะกดเนี่ยไม่ใช่คำไทยแท้นะคะ ซึ่งแล้วมันเป็นคำภาษาอะไรล่ะคะคุณครู เดี๋ยวเราจะได้เรียนกันต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาบาลี สันสกฤต หรือว่าหรืออาจจะเป็นเขมร หรือจะเป็นชวามาลายูก็ต้องติดตามกันต่อไปในตอนหน้านะคะ นี่คือข้อสังเกตข้อที่1นะคะ คำไทยแท้จะต้องเป็นคำพยางค์เดียวโดดโดด แล้วก็ต้องสะกดตรงตามมาตราตัวสะกดทั้ง8แม่นั่นก็คือกบฏกับนมยวง บางคนสงสัยครูคะมันเป็นกบฏกับนมยวงยังไง นี่นะคะ กบฏ กบด กบฏ นอหนูมอม้ายอยักษ์วอแหวนงองูอ่านว่านมยวงค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็จะมีข้อยกเว้นเนาะ เราเนี่ยมักจะโดนหลอกในข้อสอบหลายๆข้อว่า เอ้าก็ครูบอกว่าคำที่สะกดตรงตามมาตราตัวสะกด แล้วเป็นคำพยางค์เดียวโดดๆเนี่ยเป็นคำไทยแท้เนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคำเหล่านี้จะต้องไม่สามารถเปลี่ยนรูป ด้วยการเติมท้ายสระได้ อะยังไง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคำเหล่านี้เนี่ยจะต้องไม่สามารถเปลี่ยนรูปด้วยการเติมสระท้ายคำได้ ถ้ามันเมื่อไหร่ที่มันเติมได้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นภาษาบาลีสันสกฤตเราเรียกมันว่าคำที่สามารถแปลงร่างได้เนาะเช่นคำว่า โลก โลก ถ้าเรามองคำว่าโลกเผินๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันคือ ภาษาไทยแท้เพราะว่ามันสะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กก ครูบอกว่าสะกดด้วยคำที่ตรงตามมาตราตัวสะกดเป็นคำไทยค่ะถ้าเราตอบข้อนี้เป็นคำไทยปุ๊บผิดทันทีนะคะโลกเติมสระท้ายคำได้ยังไงเมื่อเราเติมสระอาลงไป กลายเป็น โลกา เติมสระอีลงไปกลายเป็นโลกีนะคะเพราะฉะนั้นคำไทย เพราะฉะนั้นคำพยางค์เดียวที่สามารถเติมสระท้ายคำได้เราไม่นับมันว่าเป็นคำ ไทยแท้นะคะข้อนี้อย่าให้ข้อสอบหลอกเราได้นะคะทุกคน หลักการสังเกตข้อที่2นะคะคำไทยแท้เนี่ย ในกรณีที่เป็นสระอ กรณีที่คำนั้นเนี่ยเป็นสระอจะต้องมีรูปอปรากฏอยู่ในคำนะคะถ้าเป็นสระอจะต้องมีรูปอปรากฏอยู่ในคำยังไงคะครูเช่นคำว่า ลอก ลอ อ กอ ลอก คำว่าบอน บอ อ นอ บอน คำว่านอน นอ อ นอ นอน และคำว่าดอน ดอ อ นอ ดอน คำเหล่านี้นะคะทั้ง4คำนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็น สระอที่มีรูปอปรากฏอยู่ก็คือตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้และตัวนี้แล้วสระอแบบไหนที่ ไม่มีรูปอปรากฏเช่นคำว่า พร คำว่าพรเรา ออกเสียงคำอ่านมันว่าพอ อนอพรแต่เราเขียนมันเป็นพอพานแล้วก็รอเรือนะคะพรในที่นี้ไม่ใช่ภาษาไทยแท้แต่เป็นคำยืมภาษาต่างประเทศนะคะหรือคำว่ากรนะคะกรก็จะเป็นกอ น กรนะคะกรในที่นี้ก็ไม่ใช่คำไทยแท้เช่นเดียวกันค่ะนี่คือหลักการสังเกตข้อที่2นะคะคำที่เป็นคำไทยแท้แล้วออกเสียงอ จะต้องมีรูปอปรากฏอยู่ด้วยเท่านั้น ถ้าออกเสียงอแต่ไม่มีรูปอปรากฏไม่ใช่คำไทยแท้ค่ะ ต่อมาข้อที่3ค่ะคำที่ใช้หอนำอักษรต่ำเดี่ยวและอนำยอ หอนำอักษรต่ำเดี่ยวยังไงต้องเท้าความไปในเรื่องของอักษรสามหมู่นะคะอักษรต่ำเดี่ยวมีตัวอะไรกันบ้างคะนักเรียน อักษรสามหมู่นะคะก็จะมีอักษรสูงอักษรกลางอักษร ต่ำนะคะซึ่งอักษรต่ำเนี่ยก็จะแยกออกเป็นอักษรต่ำเดี่ยวแล้วก็อักษรต่ำคู่ในที่นี้เราจะพูดถึง อักษรต่ำเดี่ยวเพราะว่าคำไทยแท้กรณีที่เป็นหอนำอักษรต่ำเดี่ยวอักษรต่ำเดี่ยวก็จะมีตัวงองูยอหญิง นอหนู ยอยักษ์นอเนนรอเรือวอแหวนมอม้าลอจุลาแล้วก็ตัวลอลิงนะคะหรือที่เราเคยท่องกันว่างูใหญ่นอนอยู่ณ ริมวัดโมลีโลกนะคะพวกนี้คืออักษรต่ำเดี่ยวเช่นคำว่าหอ นำงอเช่น หงายหองออายอหงาย หอนำยอ เช่น หญิงหอยออิงอหญิง หอนำนอเช่น หอนอ อนอหนอน หอนำยอเช่น หอ ยออาหยา หอนำมอเช่นหอมออู หมูนะคะเหล่านี้คือคำที่หอนำอักษรต่ำเดี่ยวเราเรียกมันว่าอักษรนำซึ่งอักษรนำเนี่ยก็จะมีอีกกรณีหนึ่งที่ห้ามลืมเด็ดขาดนั่นก็คืออนำยอนะคะอนำยออนำยอในภาษาไทยเรามีแค่4คำเท่านั้นเนาะมีแค่4คำนั่นก็คือ อย่า อยู่ อย่าง แล้วก็อยาก อย่าอยู่อย่างอยากนะคะอย่าลืมนะคะคำไทยแท้ ต้องเป็นอักษรนำต่ำเดี่ยวและคำไทยแท้จะใช้อนำยอซึ่งมีอยู่เพียงแค่4คำก็คือคำว่าอย่าอยู่อย่างและอยากค่ะ ต่อมาค่ะ กรณีที่4นะคะ ข้อสังเกตที่4 คำไทยแท้จะไม่มีตัวการัน ข้อที่4นะคะ คำไทยแท้จะไม่มีตัวการัน ถ้ามีตัวการันแสดงว่าคำคำนั้นไม่ใช่คำไทยแท้นะคะ ข้อนี้ง่าย มาต่อกันที่ข้อที่5ค่ะ ข้อที่5บอกไว้ว่าคำไทยแท้ไม่นิยมคำควบกล้ำนะคะ คำไทยแท้ไม่นิยมคำควบกล้ำ แล้วภาษาอะไรล่ะที่เราใช้กันอยู่แล้วเป็นคำควบกล้ำนะคะ คำเหล่านั้นไม่ใช่คำไทยแท้ แต่เป็นคำยืมภาษาต่างประเทศ ส่วนมากก็จะเป็นภาษาเขมร ภาษาสันสกฤตนะคะ ที่เรานิยมใช้คำควบกล้ำกันค่ะ ข้อที่6ค่ะ คำไทยแท้ไม่ใช้พยัญชนะเหล่านี้ พยัญชนะเหล่านี้ ถ้าเราเห็นปุ๊บ ไม่ใช่คำไทยแท้นะคะ แล้วมีอะไรบ้างคะ ก็จะประกอบไปด้วยพยัญชนะที่เขียนยากๆในสมัยอนุบาลที่เราเขียนกันไม่ค่อยถูกนะคะ ทำไมเขียนไม่ค่อยถูก เพราะมันไม่ใช่ภาษาไทยของเราไงนะคะ ก็จะมีตัวคอระฆัง นอเนน ยอหญิง ดอชดา ตอประตัก ทอฐาน ทอมันโท ทอผู้เฒ่า ทอธง สอสลา และสอฤาษีนะคะ คำเหล่านี้ถ้าปรากฏอยู่ในคำตัดตัวเลือกข้อนั้นได้เลย ไม่ใช่คำไทยแท้นะคะ ส่วนมากก็จะมาจากภาษาบาลีสันสกฤตนะคะ ยกเว้นคำว่า เคี่ยน คำว่าเคี่ยน ฆ่า ศึก ศอก ทะ นะ เธอ ใหญ่ ย่า หญิง ระฆัง เศร้า และเสิร์กนะคะ คำเหล่านี้เป็นคำยกเว้นนะคะ เป็นคำไทยที่ไปใช้ พยัญชนะต้องห้ามเหล่านี้นะคะ เราก็จะต้องจำไปใช้ในห้องสอบด้วยนะคะ ต่อมาหลักการสังเกตข้อที่7นะคะ นั่นก็คือคำไทยแท้มักปรากฏรูปวรรณยุกต์ เราเนี่ยรู้กันดีอยู่แล้วว่าภาษาไทยเราเป็นภาษาที่มีเอกลักษณ์ในเรื่องของการใช้วรรณยุกต์ เอก โท ตรี จัตวานะคะ ในที่นี้วรรณยุกต์เอกและวรรณยุกต์โทจะมีใช้ในภาษาไทยเท่านั้นนะคะ ยกเว้นบางคำ ที่ปรากฏอยู่ในภาษาอื่นๆ เช่นคำว่าเล่ และคำว่า เสน่ห์นะคะ เล่กับเสน่ห์เป็นคำที่ใช้รูปวรรณยุกต์เอกแต่อยู่ในภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตนะคะ หรือคำว่าเขม่า จ่าย และ ชะอุ่ม เป็นคำที่ใช้รูปวรรณยุกต์เอกแต่ไม่ใช่คำไทยแท้เป็นภาษาเขมรนะคะมาจากภาษาเขมรค่ะ สรุปข้อนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะคำไทยแท้มักจะปรากฏรูปวรรณยุกต์โดยเฉพาะรูปวรรณยุกต์เอกและรูปวรรณยุกต์โทที่ไม่ปรากฏอยู่ในภาษาอื่นๆยกเว้นภาษาบาลีสันสกฤตมีคำว่าเล่และคำว่าเสน่ห์ภาษาเขมรมีคำว่าเขม่าจ่ายและชะอุ่มค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะคำไทยแท้คำไทยแท้คำที่ใช้สระไอไม้ม้วนจะมีอยู่เพียงแค่20คำเท่านั้นถ้าเราจำได้เนี่ยเราจะเคยท่องกันตอนเด็กๆนะคะ อันนี้เลย จำได้ไหมเอ่ย นะคะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัวหูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง20ม้วนจำจงดีนะคะคำไทยแท้ที่ใช้สระไอไม้ม้วนมีแค่20ไม้ม้วนเท่านั้นนะคะและทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็เป็นข้อสังเกตลักษณะของคำไทยแท้เห็นไหมคะว่าคำไทยแท้ของเราเนี่ยมีลักษณะเฉพาะตัวที่สังเกตได้ไม่ยากนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะคะครูก็จะสรุปสั้นๆให้พวกเราเนี่ยฟังอีกครั้งหนึ่งว่า หลักการสังเกตลักษณะของคำไทยแท้มันมีอะไรบ้างเนาะ ข้อที่1เลยคำไทยแท้มักจะเป็นคำพยางค์เดียวหรือว่าคำโดดนะคะคำพยางค์เดียวในที่นี้จะต้องสะกดตรงตามมาตราตัวสะกดทั้ง8แม่นั่นก็คือแม่กบฏและแม่นมยวงนะคะต่อมาคำไทยแท้ถ้าออกเสียงอจะต้องมีรูปอปรากฏเนาะรูปอในที่นี้เช่นคำว่าลอกบอนนอนและดอน ข้อที่ 3 ค่ะคำไทยแท้จะใช้หอนำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ ซึ่งอักษรต่ำเดี่ยวเนี่ยก็จะมีงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนะคะ และอนำยอ มีอยู่ 4 คำ คือคำว่า อย่า อยู่ อย่าง และ อยากค่ะ ต่อมา คำไทยแท้จะไม่มีตัวการันเนาะคำไทยแท้ไม่นิยมคำควบกล้ำภาษาที่นิยมคำควบกล้ำคือภาษาเขมรนะคะ ข้อที่ 6 คำไทยแท้ไม่ใช้พยัญชนะเหล่านี้ นั่นก็คือตัวคอละคัง นอเนน ยอหญิง ดอชดา ตอประตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอพุเท่า ทอทง สอสลา สอฤษี ยกเว้น เคี่ยน ฆ่า ศึก ศอก ทะ นะ เธอ ใหญ่ ย่า หญิง ระฆัง เศร้า เสิกนะคะ ข้อที่ 7 ค่ะคำไทยแท้มักปรากฏรูปวรรณยุกต์ โดยเฉพาะรูปวรรณยุกต์เอกและโทมีในภาษาไทยเท่านั้น ยกเว้นคำว่าเล่และเสน่ห์มีในภาษาบาลีสันสกฤต คำว่าเขม่า จ่าย ชอุ่มมีในภาษาเขมรนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่ 8 ข้อสุดท้าย คำที่ใช้สระไอไม้ม้วนมีทั้งหมด 20 คำที่เป็นคำไทยแท้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็เป็นลักษณะการสังเกตคำไทยแท้ง่ายๆ ครูเชื่อว่าพวกเราเนี่ยหลังจากที่ได้เรียนรู้ตรงนี้แล้วนะคะ จะสามารถนำไปต่อยอดในเรื่องของการ จำแนกคำยืมภาษาต่างประเทศนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายชั่วโมงเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอทบทวนนะคะ ในเรื่องของคำไทยแท้นั่นเองนะคะ นักเรียนหลายคนที่ไม่เข้าใจนะคะ ได้ทบทวนความรู้วันนี้แล้วก็อาจจะเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะซึ่งคลิปวิดีโอนะคะ ได้ทำการแนะนำแล้วก็บอกจุดเด่นหลักการนะคะ เรื่องของคำไทยแท้นั่นเองนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะให้กับนักเรียนได้ศึกษาค้นคว้านะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนนะคะ กลับไปทบทวนงานเดิมของตนเองนะคะ ที่ครูมอบหมายไว้ให้กับคราวก่อนนะคะ เพราะว่าเนื่องจากนักเรียนที่เรียนออนไซต์ที่โรงเรียนนะคะ ไม่เข้าใจในเรื่องของคำไทยแท้เนาะแล้วก็เราไม่ได้มาเรียนซ้ำนะคะ ดังนั้นวันนี้ครูจะให้นักเรียนนะคะ มาทบทวนนะคะ ในเรื่องของคำไทยแท้นั่นเองนะคะ และจากนั้นก็กลับไปทบทวนงานเดิมของตนเองเนาะจากนั้นนะคะ หลังจากนักเรียนทบทวนแล้วก็เช็คงานของตนเองแล้วว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ ให้นักเรียนนะคะ ถ่ายรูปงานตัวเองนะคะ ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ และก็เน้นย้ำในเรื่องของตัวหนังสือนะคะ ครูเคยบอกแล้วเนาะว่าอยากทำงานเพียงหนึ่งครั้งนะคะ ให้นักเรียนทำงานให้เรียบร้อยนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะหลังจากนักเรียนทบทวนความรู้เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปงานของตนเอง ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ และเน้นย้ำในเรื่องของตัวหนังสือนะคะ แล้วก็ในเรื่องของคำถูกต้องนะคะ เขียนคำให้ถูกต้องชัดเจนนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่ส่งงานมานะคะ ให้นักเรียนส่งชื่อชั้นเลขที่มาเสมอนะคะ หากมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักมาสอบถามได้นะคะ ในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ หรือสามารถโทรวิดีโอคอลมาเลยนะคะ ในไลน์ส่วนตัวของครูนั่นเองนะคะ ค่ะหากมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมนะคะ ผลประโยชน์ของตัวเองนะคะ ทักมาสอบถามครูได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ